สวัสดีเพื่อนๆ เช่นเคย วันนี้เราก็อยู่กับเครื่องซิ่งเช่นเคย หลังจากก่อนหน้านี้จบ 53 ไปคันหนึ่งก็มี 53 อีกคันหนึ่งมาต่อคิวเลยนี่คันนี้จะเป็นเซต53 พร้อมลูกปืนกดคลัตช์นี่เป็นตัวเรือนลิ้นเร่งของเฮงสุพรรณนะคันนี้ยกเซตเฮงสุพรรณชุดใหญ่นะว่าจะแคมสปริงวาล์วกระเดื่องลูกปืนอะไรครบจบ เสื้อฝาก็จบที่ช่างเฮงนะช่างเฮงไล่ให้เองหมดเลยเซตนี้ทุกอย่างจากสุพรรณบุรีทั้งหมดแม้แต่สารจากผู้นำทางนี้ก็ใช่รับรองว่าประกอบเสร็จเนี่ยบิดเป็นมาเลย นี่ลูกสูบหัวนูนจัดให้ไล่ให้หมดแล้ววัดซีซีเบ้าฝาเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นหัวฉีดนะเป็นหัวฉีดแท้เบิก ประเก็นก็จะเป็นประเก็นไม่ต้องทากาวนะประเก็น53พอดีคันนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะเสร็จน่าจะปีหน้าพอดี